คือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทดสอบ
ตอนเรามีนี้เราต่อผ่าน mix เลยเนาะ ก็คือสายนี้นะฮะ
สวัสดีค่ะอ่าทีละอันนะ
อันนี้สายยังดีครับ อันนี้สายยังดีเลย
สายนี้ output นะ
output ครับ
output แล้วมาเข้าช่องไลน์ตรงนี้
แล้วกดโหมด
โหมดตรงไหนฮะ
กดโหมดตรงนี้ เปลี่ยนให้เป็น
ตรงนี้
line
อ่าเดี๋ยวมันมีโหมดอะไรมั่ง
เปลี่ยนให้เป็นไลน์
มีโหมดปุ๊บ มีโหมดวิทยุบลูทูธ
บลูทูธแล้วก็ line in
ไลน์
line in ก็คือ
อ่า แต่จริงๆตัวมันเองเสียบเลยก็ได้
เสร็จเลยก็ได้แต่มันจะไม่เกี่ยวกับ mix เลยทีนี้มันจะตัดเลยใช่
ไม่เกี่ยว mix เนาะ ถ้าเกิดเราจะใช้ mix ต้องใช้ไลน์อย่างเดียว
ใช่ครับ
อ่า โอเค โอ้โห ต่อ mix แล้วเสียงดีมาก นี่นะ อันนี้ก็คือ
โหลโลอันนี้คือ
อันนี้ main เนาะ
W King
อ๋อถ้าอย่างนี้ออกไม่เต็มนะ
ทดสอบ สวัสดีค่ะ
แสดงว่าลำโพงมันรับสเตอริโอเหมือนกัน
ต้องครับ
volume ตัวนี้คือ
ทดสอบ อันนี้คือไอ้วา
ตัวนี้อ่า
เสียงดนตรีไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือแฟลชไดรฟ์ใช้ตัวนี้ตัวเดียว
ทดสอบ
อ่า หมายถึงว่าบลูทูธก็ได้บลูทูธใช้ตัวนี้
ใช่ ใช่บลูทูธก็ใช้ตัวนี้เปลี่ยนตรงนี้
ทดสอบอันนี้ Music and
ฮะ
แล้วก็เชื่อมบลูทูธเชื่อมบลูทูธแล้วก็ใช้
เสียง
volume ตัวนี้เลย
อ๋อ โอเค
ทดสอบ
อันนี้
แต่ถ้าไม่ใช้ก็คือกดไป
ปิด ปิดไว้ได้ เสียงได้ไหม เสียง เสียงแน่นนะ นี่นะฮะ
ฮัลโหลค่ะ จ้า
อ่า วันนี้เรากีตาร์มาลองสดๆเลยนะฮะ ได้ตัวนี้นะ ของนี่นะฮะ ตัวนี้นะ เอ ดี เอส นะ อ่า อันนี้มันเปลี่ยนเพลงได้ด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นแรกกดหมุนครับ
อ๋อ เลื่อนเพลงก็คือหมุน
หมุน
โอเค หมุนไปข้างหน้าเนาะ ถ้าหมุนถอยหลังก็คือ อ๋อ โอเค ง่ายจัง ไอตัวนี้คืออะไรเอ่ย เขียว
เป็นตัว low กับ high ก็คือปรับเสียงทุ้มเสียงแหลมได้อีก
ๆ ของ ของตัวนี้นะ
เสียงของเสียงเพลง
อ๋อ ของเสียงเพลง
เอส สิบห้า
อ่า
บอร์ดบอร์ดเดิมแต่ได้เลย
อันนี้เราไว้อันนี้ไว้ก่อนนะ แฟลชไว้ก่อนเนาะ
กลางๆ ใช่ไว้กลางๆ
เอส สิบห้า บอร์ดเดิมแต่ได้เลย
อ๋อ โอเค
ของหมดอะเหลือไม่กี่ตัวสามตัว
ตัวนี้ก็ volume อันนี้ mix mix ใช้เลยใช่ไหมฮะ
ปรับแล้วครับ ปรับไปให้แล้วเรียบร้อย
อ่า โอเค เรา เราสามารถปิด mix ได้ไหม
เป็น อี คิว เหรอครับ
คือไม่ ไม่ใช้ อี คิว
อ่าถ้าไม่ใช้
ไม่ได้
balance ก็คือไว้กลางเลย
อ๋อ ไว้กลางเลยเนาะ
ครับ
อ่า อย่างนั้นเราไว้กลางเนาะ
balance เลย
เป็นแฟลชไว้
เนี่ย มันก็จะเบาลง
โอ้ปรับได้เยอะนะ
ใช่
ถ้าเพิ่มตรงนี้ก็เพิ่มตรงนี้ได้
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
เพิ่มตรงนี้ได้อีก
ทดสอบ
และอันนี้อะไรฮะเนี่ย
Check one check two ทดสอบ
อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ ไอช่องนี้เป็น line out
สวัสดีค่ะสวัสดี
แล้ว
โอเค
ค่ะ
เข้าแอม
สวัสดีค่ะ เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เช็ค เราจะเอาตรงนี้ก็ได้ไงเอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ก็ได้มาเข้าตรงนี้ก็ได้
ศูนย์
ถ้าเป็นสาย
ไม่อันนี้มันส่วนมากเขาจะใช้เป็น line monitor ครับ
Line Monitor
ใช่ line out จริงๆคือใช้คู่นี้กับคู่นี้ครับ
ไอ อันนี้อัดนะเล็ก
ใช่ครับ
เล็ก input อัดได้ อันนี้ตัวเสียบนี่เลย อันนี้ mute มี mute
อ่า mute ไม่ใช่ mute อยู่นี่อ่าพวกนี้มันจะตัวนี้มันจะไม่มี mute ตัวนี้มันจะเป็น phantom ซึ่งมันจะใช้ไฟ
อ่า
สี่สิบแปด โวลต์ของ Mic Equalizer ถ้าเราไปกดเนี่ยเดี๋ยวไฟมันจะย้อนเข้าตัวเครื่องเสียงที่ลูกค้าใช้เดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้
อ๋อ โอเค อ่า อ่าฮะ
ถ้าจะตัดเสียงจริงๆคือตัดตรงนี้ได้เลย
อ๋อ mute อยู่ตรงนี้
ใช่
โอเค ตรงนี้ไม่ใช่ mute นะปกติ
ใช่ตัดก็คือเปิดปิด volume ไปเลย
โอเคอันอันนี้คือ mute ถ้าเปิดคือตรงนี้
เปิดคือไฟขึ้น
เปิดไฟไฟขึ้น
ครับ
อ่า
ตัดคือปิด
ทดสอบ
นึกออกไหม
อ่า นี่นะ อ่าเดี๋ยวนี้ได้ผู้ช่วยเก่งนะเนี่ย ฮะ
เช็คทดสอบก็ประมาณนี้ครับ
โอ้โหสุดยอด
ทดสอบทดสอบขอเล่นเสียงหน่อย
ถ้าถ้าสมมติว่าลูกค้าจะปิดใช่ไหม
อ่า ฮะ
กัดกด mute เช็คทดสอบไม่ออก
อ๋อ ไม่ออก โอเค อันนี้อาจมีเพลงนะ
เช็คทดสอบ
เสียงมี
ใช่
ทดสอบทดสอบสวัสดีค่ะ
เพลงด้วย อ๋อ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ดัง
ทดสอบ
ดัง
เช็คหนึ่งสอง
โอเค
เช็คทดสอบทดสอบ
สาม สี่
อ่ะปิด
เสียง
ห้าหกเจ็ด
เช็คทดสอบ
อ่า ไม่เข้าเนาะ
แปดเก้าศูนย์ทดสอบ
เช็คทดสอบอ่าง่ายๆเลยครับ เช็คทดสอบทดสอบเสียงหนึ่งสองสามสี่ test
อ่า
ชื่อถ้าบอกไปก็เล่นตัว master นี้ช่วยนะครับ ชื่อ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 เช็คทดสอบ
อ่า
มันต้องใช้ด้วยครับใช่
ต้องต้องใช้ด้วยนะ
ใช่มันต้องประสานกันใช่ครับ
ต้องใช้คู่กัน เราเปิดไว้ จริงจริงๆเราเปิดไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาปรับเสียงตรงนี้เอา
เข้ามาปรับตรงนี้ใช่ครับจะเอาเบาเอาดังก็อยู่ตรงนี้
เสียงไมค์ อันนี้ไมค์ อ่า โอ้ เสียงดีนะฮะ
อันนี้คือไม่มี
อันนี้มีล้อลากด้วยเนาะ
นี่ครับแต่จะไม่มี อี คิว ถ้าใส่ อี คิว ก็จะพอขึ้น
อ่า ใส่ อี คิว ก็พอขึ้น
แล้วดันขึ้นเลยอย่างนี้
เราถ่ายกันสดๆนะฮะ เพียวๆเลยนะ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบเนาะ
ถูกต้องครับ
อยู่ที่ E-Mart นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวให้โฟวิวดูไง ตั้งไว้บนโต๊ะแล้วให้โฟวิวดูแล เป็นคนเซตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ได้เลย โอ้ยังได้อยู่
อันนี้คือสายของมันเหรอ
ใช่ ยังได้เหลือๆเลยนะ เป็นสายแปลงไงไม่เป็นไรพวกนี้ ตอนนี้ไม่เกี่ยว
ก็คือเอาแค่นี้ช่องแค่นี้พอใช่ไหม
อันนี้ใช้ตัวนี้ ใช่
เมื่อกี้บอกว่าจะเอาเพิ่มกว่านี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
อ่ะแค่นี้ได้ละสี่ channel
อ๋อ
ตัวนี้กับตัวนี้คู่กัน
ก็คือเสียบอ่ะสมมติว่าของน้องเข้ามาเบสอันนึง
เดี๋ยวนะ ถ้ามาเบสวันหนึ่งเราก็ไปไปสลับใช้ตรงนี้ได้ ตัวนี้มีให้เพิ่ม
ฮัลโหลทดสอบ
เดี๋ยวนะ ถ้าถ้าเราใช้
สวัสดีค่ะ
line line in แล้วเราจะเสียบพวกนี้ได้ใช่ไหมฮะ
สวัสดีค่ะทดสอบ
ถ้าเราใช้ line in เราใช้โหมดพวกนี้ได้
ไม่ทุ้ม อ่า
อ่าเหมือนพวกกีตาร์พวกอะไรเงี้ยเหรอครับ
ชอบไม่ถุงก็ ตัวนี้นะจ๊ะ
ใช่ใช่ถ้าเราใช้
เสียบเพิ่มเหรอ
line in อยู่
ใช้ได้แต่ก็จะปรับแต่งอะไรไม่ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่
มันก็อยู่ในนั้นเลย
อยู่ในนั้นเลย
แต่แต่เสียงมันก็จะหอนอย่างอย่างอย่างที่น้องลองเมื่อกี้ตอนแรก
โหลโล
อ่าฮะก็คือว่าเสียบตรงนี้
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราใช้โหมด line in อยู่
ๆใช่
ยังได้เยอะแยะ
ถ้าเราเสียบนี้ก็ออกนี้ได้เลย
พอเสียบไว้ตรง
ออกเลยมัน
ปรับ
แล้วมัน
ออกปกติครับ
ได้หมดปรับได้หมดเลย
ปกติ
ใช่ครับ
หรือเราจะสลับมาใช้ไมค์ของตัวนี้ก็ได้ ก็คือตรงเนี้ย
แต่ถ้าไม่อะได้อยู่มั้งไม่ไม่หอน
ใช่ใช่ไมค์ได้อยู่ไมค์
ใช่ปะ
ไม่ในตัวมันใช่ไหมครับ
ไมค์ตัวมันมีสองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไมค์ตัวมันมีสอง
ทดสอบ
แล้วนี้ถ้าเกิดสมมุติเครื่องดนตรีมาใช้ตรงนี้ก็เป็นสี่ได้สี่ชิ้น
นี้ ไม่
แต่ถ้าเสียบ
รู้สึก
ดนตรีแต่ตรงเนี้ยมันจะหอน
แต่ถ้าเกิดดนตรีดนตรีมีสองชิ้นไมค์สองชิ้นเราก็มาใช้ตรงนี้เอา
ดนตรีอะควรจะเสียบตรงนี้ใช่ไหม
นะคะทดสอบทดสอบ
อืม
ไมค์มาใช้ตรงนี้
อันนี้เสียงแหลมอันนี้เสียงเบส
อ่า ไมค์เสียบตรงนี้ได้อยู่
ได้หมดเลย
ไมค์ร้องได้ตรงนี้
แต่ทุกอย่างจะเน้นให้ต่อผ่าน
ก็ปรับแค่นี้
mix ดีกว่าครับเพราะนั้นต่อผ่าน
อ่าฮะ
mix ไปแล้วเสียงมันจะได้ balance กันครับ
balance กัน
ง่าย
ใช่ถ้าไปต่อผ่าน mix ตัวนึงไปไปนู่นตัวนึงเสียงมันก็ไม่ balance
อ๋อ balance กันทุกตัว อ่าเพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีควรจะผ่าน mix ทั้งหมด
ๆทดสอบทดสอบ
ใช่ครับ
อืม
ก็แล้วแต่ว่า
นี้ได้ พิตตี้ออกไปน้อยน้อย
หน้างานไง
อ่า
สมมุติหน้างานถ้าถ้าเครื่องดนตรีไม่พอ ก็ต้องเอาไมค์มาใช้ไมค์ตรงนี้
โหลเลอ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 
พอละเยอะเกินไม่เราไม่เล่นวงเยอะ
เออ บางที <laughs> นะ
เราไม่เอาเป็นวงไม่วงไปเอาใช้อันใหญ่
เออ
เราต้องการมินิมอล ไม่ได้ต้องการเยอะอีกแล้วก็จะกลายเป็นเยอะ
อ่า โอเค เสียงดีเนาะ มีไฟด้วย แบต แบตได้นานเนาะ
เสียงทดสอบสวัสดีครับหนึ่ง
แบต
นานนานนี้แบบนานค่ะ
สองสามสี่
แบตนี้ก็ประมาณสัก
ไมค์สองตัวนะฮะตัว
สี่สี่ถึงห้าชั่วโมง แต่ไม่เป็นไร เรามีไฟเสียบอยู่แล้ว
สองตัวแน่ เทสทดสอบสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่
เสียบ เสียบไฟก็ใช้ได้เลยเหมือนกัน เนาะระหว่างที่เสียบไฟก็ใช้ไปด้วยได้
อันนี้คือพูดปกตินะลูกค้าไม่
ใช่
อ่า
ได้ไม่ได้
นี่ขนาดมาทำเองยังงงนะ
นะก็คือ
มาทำหลายตัวตอนเอาจริงๆงงเหมือนกัน
เทสทดสอบสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่
เนาะ ใช่ มาถ่ายเต็มไปหมดเลยแต่ตอนจะซื้อเองนี่งง
เทส สองสามสี่ เปิดเพลงนะครับเปิด
<laughs> ต้องมาถามเขาอีกว่าตกลงมันใช้ด้วยกันได้ไหม ทั้งๆที่ตอนที่เรารีวิวนี้ ใช้ได้หมด
เทสทดสอบสวัสดีครับ
นะ เพราะเรารีวิวตัวใหญ่นะฮะ มีเยอะแยะเลยเนาะ อันนี้โครงการเริ่มต้น เดี๋ยวถ้าเกิดไปใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเราค่อยๆเพิ่มไป
ได้มาที่ร้านเลยเดี๋ยวแนะนำให้
ใช่ เพราะตอนนี้ตลาดอ่ะเขาเขาควบคุมระบบเสียง
อันนี้คือเปิดครึ่งเดียวนะครับเพลง
จริงๆ ตอนตอนนั้นครูเขาเอาตัวใหญ่ไปเอาไปปุ๊บเขาบอกว่าเบาเสียงลงหน่อย
เปิดครึ่งเดียวก็คือลูกเดียว
มันไม่มีผลเลย
เทสทดสอบสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่
เนาะ อ่า